สวัสดีครับสวัสดีครับพวกเรานายไปนายนะครับมุนวายมันคืออะไรเสียงดังครับเล่นคนๆอะไรอ่ะท้าทายเลยอึขโมยเจลูกคนเดียวใช่ครับแต่ว่าครอบครัวผมมีเงินครับส่วนผมก็ลูกคนเดียวครับแต่ว่าไม่มีเงินไม่มีเงินคุณไม่ต้องเก่ง ไม่ค่อยเองฮัลโหลอันนี้อะไรอ่ะแจ๊กเก็ตทุกคนไม่ต้องสงสัยครับเมื่อกี้ไม่ใช่มุกนะครับเมื่อกี้คือแจ็กกี้นะครับม้วใหม่ม้วใหม่เมื่อกี้คือแจ็กกี้นะฮะตีห้าแล้วแบบอยู่ที่แล้วอะเอ้ยจริงๆอ่ะไม่ตาตีอยู่แล้วเปล่าเออไม่ไม่น่าต่างกันตอนมุกกับตอนบดตอนบด มาถึงปกติโอเคพี่เ์ตาเลยครับค okay, ือเนี่ยอันไหนไหนเจลองโยกแก้วดิไหนเจลองโยกแก้วบ้างดิมันจะไปยากอะไรโชว์อย่างร้อนเลย นี่ไม่คืออะไรอะไรเป็นอะไรเป็นอะไรมันดึกแล้วง่วงนอนเลยอยากหลับตาพักผ่อนสายตานิดนึ่งถ้าเกิดใครไม่เคยเห็นพี่ต่อสั่นนะครับเป็นครั้งแรกพี่ต่อหลับตาดิแล้วคืออันนี้คืออะไรตัวอะไรจำได้เลยตอนตอนอยู่ตรงกระจกอะปอเช่แบบอย่าอย่ิบหยิบ ชิวไหนั่นก็อยู่สองคนเดินข้ามไปฝั่งนู้นฝั่งนี้กันความยานี่ตัวที่มันต้องตอนตอนนี้มันจะต้องสลับตำแหน่งกันอะไรเงี้ยใช่อันนี้มันคือ the morning light ของแท้ครับผมล้าก่อนจะได้แสงคือแบบยาดมามันต้องแบบเอาเวลาต้องง่ายอยู่ายต่อต่อต่อ เปลนมือผมว่าล่ะนี่ยเขาเรียกว่าเซฟตี้มือเว่ยคำไม่โดนเลย and to the morning until, right. the morning <laughs> until the morning light all right until the morning light all right